สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเจ้าตัวหุ้น TVO ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่มีในพอร์ตการออมหุ้นของผม ก็ตอนนี้ติดดอยอยู่นะครับ ก็ถ้าใครติดตามคลิปออมหุ้นของผมก็จะรู้ว่าอืมตัวนี้แดงอยู่ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำความรู้จักกับหุ้น TVO ที่รายได้หลักของเขาไม่ได้มาจากน้ำมัน หลายคนอาจจะคิดว่าหุ้น TVO เนี่ยก็คือ เอ่อผลิตภัณฑ์น้ำมันตราองุ่น แต่จริงๆแล้วก็ก็ใช่ครับ แต่ว่ารายได้หลักของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากน้ำมัน เดี๋ยวมาดูกันว่ารายได้หลักของเขามาจากอะไร แล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับกำไรไตรมาสสองที่ลดลงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็ขอทุกคนฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ต้องการกำลังใจ เพราะฉะนั้นทุกๆคนต้องกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับหุ้น TVO กันก่อน ก็เป็นบริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน เป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการเกษตร ผลิตแล้วก็จำหน่ายสินค้าอยู่สองประเภทก็คือน้ำมันพืชบริโภค แล้วก็วัตถุดิบอาหารสัตว์ ในปีที่ผ่านมานะครับ บริษัท TVO หรือว่าบริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัด มีโครงสร้างรายได้ประกอบไปด้วย หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจากอาหารสัตว์ แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่ารายได้ของเขาไม่ได้มาจากน้ำมันนะครับ ก็ส่วนใหญ่มาจากอาหารสัตว์นั่นเอง แล้วก็อีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มาจากน้ำมัน แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ มาจากอื่นๆ แล้วก็อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาจากบรรจุภัณฑ์ ในปีที่ผ่านมาน้ำมันตราองุ่นของบริษัทครองส่วนแบ่งทางการตลาดมากถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของตลาดน้ำมันถั่วเหลืองไทย มาดูในส่วนของงบ หก เดือนแรกของบริษัทกันบ้าง บริษัทมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท โดยประกอบไปด้วยหนี้สินรวม สี่พันหกร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ในส่วนของผู้ถือหุ้นอีก เก้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท แล้วก็พบว่า หก เดือนที่ผ่านมาบริษัทมีรายได้รวม หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ด ล้านบาท โดยกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท ก็ถือว่าลดลงเยอะมากๆ โดยกำไรต่อหุ้น หก เดือนแรกในปี หกหก อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาท ถือว่าลดลงเยอะมากๆ มาดูในส่วนของอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญกันบ้าง พบว่า อาร์ โอ เอ ใน หก เดือนแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตรากำไรสุทธิเนี่ยถือว่าลดลงเยอะมากๆนะครับ เหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับกำไร สอง ไตรมาสแรกของปี หกหก ที่มีกำไรเพียงแค่ หนึ่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท บริษัทเองในช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีการปรับปรุงซ่อมโรงงานนะครับ แล้วก็ในช่วงของไตรมาสสองเอง บริษัทก็มีต้นทุนในการขายที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ก็เลยทำให้มีอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลดลง แล้วก็มีสาเหตุหลักมาจากต้นทุนการนำเข้าถั่วเหลือง ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของบริษัท ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากราคาถั่วเหลืองในตลาด ยังคงได้รับแรงหนุนสต็อกจากถั่วเหลืองของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในระดับที่ต่ำ แล้วก็ต้นทุนการผลิตปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงความไม่แน่นอนของแนวโน้มผลผลิตฤดูกาลใหม่ จากสภาวะอากาศที่แห้งแล้งเกินกว่าคาดในเขตมิดเวสต์ ซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกถั่วเหลืองที่สำคัญของสหรัฐ นอกจากนี้เอง การผลิตถั่วเหลืองของอาร์เจนตินายังได้รับความเสียหายจากปรากฏการณ์ลานิญาทำให้กำไรขั้นต้นของบริษัทลดลง เมื่อเทียบกับไตรมาสสองของปี หกห้า ราคาหุ้นปัจจุบันณวันที่ เก้า อยู่ที่ ยี่สิบสามบาท ยี่สิบ สตางค์ ก็ถือว่าปรับตัวลดลงเยอะมากๆหลังจากที่มีการประกาศงบไตรมาสสองออกมา โดยที่ปัจจุบันมี พี อี สูงมากนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เท่า จากที่ สามสี่ ปีก่อนย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณสัก สิบห้า เท่านะครับ ก็ถือว่า พี อี ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากกำไรใน หก เดือนแรกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็มีแนวโน้มว่าในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยฟื้นนะครับ กำไรยังไม่ค่อยฟื้น มาดูในส่วนของอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนกันบ้าง ก็ในช่วงของปี หกสอง ถึงปี หกห้า บริษัทเองก็มีกำไรทรงๆตัวอาจจะเพิ่มขึ้นบ้างปรับลดบ้าง แต่บริษัทเองก็ยังมีการจ่ายปันผลออกมาอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็จ่ายปันผลสูง แต่ในปี หกหก งบออกมา หก เดือนแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีกำไรต่อหุ้นเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาท ก็ทำให้บริษัทพยายามที่จะจ่ายปันผลออกมาในเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงแหละ แต่ว่าด้วยกำไรที่มันน้อยนะครับ ก็ปี หกหก เนี่ยถือว่าอาจจะจ่ายปันผลน้อยแล้วก็ลดลงเยอะมากๆ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครมีข้อคำถามสงสัย หรืออยากจะแนะนำอะไรก็สามารถพิมพ์มาคุยกันได้ผ่านการคอมเมนต์ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ